ทุกคนตอนนี้
อ่ะ เฮ้ย
วิเราได้ วิได้ วิอันนี้น่าจะไวรัล ปกติเราทำไม่ได้นะเนี่ย วิ มาดูกัน คลิปนี้ไวรัลไหม
อุ้ย
มาดูกันคลิปนี้ไวรัลไหม
อืม ไม่รู้มันน่าจะบูสต์คะแนนเธอเปล่า
หิว กินดีกว่า โหตู้เย็นนี่แบบ เนี่ยซื้อเฟอร์นิเจอร์
ไวรัลป้าไม่ไวรัลนะน่าจะเป็นที่ตู้เย็น อืม
อุ้ยฉันมีเงินเป็นพันเลย เราไม่มีอะไรที่อยากซื้อเลย เรามาดูกัน คลิปต่อไปเราจะไวรัลไหม เฮ้ย จะได้เหรอ นี่งง เอาเดี๋ยวเอาดีกว่า เล่นเกมเล่นเกมโอเคเสร็จแล้วก็กิน เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่เห็น โอ้อะไร ไม่ ทำยังไม่ทันเลย เนี่ยอันเดิมเลยอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ คลิปดีเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่รู้ มันคืออะไรนะทุกคน ที่ทำวอฟเฟิล อะไร เราดูกันมา โอเค เฮ้ยตอนนี้เราแบบ โอ้เงินเราเยอะอยู่เนี่ย อุ้ยมีคนดูเราเยอะมากเลยด้วย ดูกันว่าเราจะ เล่นเกมต่อไปได้ยัง พี่แต่ว่าเกมต่อไป Mystery Murder Mystery ก็เยอะอยู่นะ ต้องใช้เยอะอยู่นะ แค่นี้ดีกว่า เคมาเริ่ม ตัดต่อตัดต่อตัดต่อ เคได้รอโหลด อัปโหลดกันนะทุกคนเรามาดูพรุ่งนี้เช้ากันว่ามันจะ อันนี้ไหม ฝนตกว่ะ นี่คืออะไร โอเค เราอยากได้อันฮิต บ้างอะ ทำไม่กี่รอบกี่รอบมันก็ไม่ได้ ได้หนึ่ง โอเค รอโหลดรอโหลด ขอร้องเราอยากได้ของดีๆบ้าง แบบคลิปดีๆอ่ะ แบบคลิปซ้ำๆอยู่เลย Mood good mood ตอนนี้เราไม่ good mood เลย อ้าวโอ้โหคนดูน้อย อุ้ยคราวนี้มีคอมเมนต์เยอะอะ คอมเมนต์ที่ดีเยอะๆ ครั้งนี้ได้อะ อุ้ย excellent วิอันนี้อาจจะได้ก็ได้ โอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ว่าคนจะดูเยอะไหม ดูดิเรายังไม่ได้เลยอ่ะดูดิ อะไร เรายังไม่ได้เลย อยากได้เล่นเหรอไว้เล่นที อ๋อ โอเคมา พัก energy ก่อน โอเค นี่แบบเราแบบทำมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้เลย โอ้โหคนดูน้อยแหละ Not funny not the best use of my time โอ้โห มีแต่คำไม่ดี เฮ้ยอะไรอ่ะรู้ได้เหรออ๋อไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราตัดต่อเร็วสุดแล้วนะเนี่ย2.9 วิอ่ะเฮ้ยดีนะเนี่ย ไม่บักไม่ช่วยด้วย นี่ความฉลาดกด O เอาซะเลย คนดูไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย ช่วงนี้คนดูไม่ค่อยเยอะ วิ อันนี้ได้5ทุกอันเลย อุ้ยอันนี้ high score อ่ะ 2.8 วิ นี่ กดเร็วสุดแล้วเนี่ย อุ้ยเงินเราเยอะมากเลยเราอยากซื้อพวก เครื่องใหม่ๆคนอาจจะได้ซื้อ คนอาจจะได้มาดูเยอะก็ได้เฮ้ยดูดิ นี่มันเสมือนจริงมากนี่เป็นหน้ากล้องมาดูหน้าเราแล้วก็ไม่ นี่อุ้ยใหม่เขาเป็นแบบนี้กัน ใช้ใหม่แบบนี้ นี่เป็นเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเหมือนมาก เป็นอะไรนะคุณ ข้างหน้า
เป็นคน
เป็นคน โอเค มาดูในช็อปกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เป็นอะไรนะคงหยุดเป็นไร โอเคนะทุกคนเราก็จะซื้อ อุ้ยอันนี้แพง ไม่ใช่ซื้ออันนี้ก้อนนี้ก่อน จะซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ไหม ซื้อนี้ไหมซื้ออันนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็200กว่าบาท200กว่าบาทโอ้โห รู้สึกไม่ดีเลยที่ซื้อ โอเคแค่นี้แหละไม่อยากเปลืองเงินอีก ขี่ มาดูกันว่าเซ็ตใหม่เราเป็นไง นี่นะทุกคนเฮ้ยอะไร เฮ้ยถ่ายข้างนอกได้ด้วย ยังไงอะ ถ่ายข้างนอกไงอะดูดิเขาถ่ายอะไรกันน่ะโอ้โห อิจฉาจังเขาถ่ายไง ทำไมคนออกมาจากบ้านเรา <laughs> บ้านเดียวกันเหรอเนี่ย อุ้ยเซตใหม่แล้วโคตรสวยเลย ดูดิ นี่แหละทุกคน ตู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 นี่เซตใหม่แล้วเราเสียใจมากเลยที่เราซื้อแต่ว่า ก็มันก็คุ้ม มาดูกันถ้าเกิดเราซื้ออันใหม่แล้วคนเขาจะเป็นยังไง โอ้ย อุ้ย27อันนี้คือ high score นะ มาดูกันว่าคนจะดูเยอะไหม ถ้าเกิดไม่เยอะนี่แบบ <laughs> คือเราอยากได้เนี่ยทุกคน ไม่มีเพชรเลย ดูกันจะทำอะไรได้ iPhone ใหม่ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมันคืออะไร อุ้ย common โอ้โห common แล้วก็อะไร อ๋อเนี่ยเหรอ คืออะไรอ่ะทุกคนมันคืออะไร แล้วส่งอีกรอบนึงขอร้องละ หุยได้แล้ว เพราะมันเป็นสีนะ แลแน่เลย เออแล เอ้ยเราได้ของแล นี่นะทุกคนเราได้นี่ ดีแล้วที่สุ่มมันใหม่ นี่ tutorial อีกเหรอ ฟรีๆ ใช่ อ๋อนี่ไงโอเคโอเคดูแล้วดูแล้ว โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เรื่องไม่รู้เรื่องอะไร เรียน โอเค มา Excellent เฮ้ย โอ้โห นี่อันนี้เยอะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากรู้มากเลย ดูกันได้เยอะไหมได้เยอะไหมแล้วจะได้เยอะไหม อ๋อไม่ได้ โอ้น่าเสียดาย ไม่ได้ ไม่ได้แน่ อุ้ยโอ้ เยอะอะ เยอะทุกคนมันเยอะ อยากได้แล้วอยากได้ ดู สวยมากเลย บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่า เราจะเยอะไหม คนดู